ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 89 สอบสวน คลื่นพลังหยวนที่ก่อตัวขึ้นสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า มันทรงตัวอยู่ในอากาศหมุนไปมาหน้าห้องที่เงียบสงบนั่นเป็นภาพที่น่าทึ่งยิ่งนักทุกคนที่นี่เพิ่งเคยเห็นกับตาตนเองเป็นครั้งแรก คลื่นนี้ราวกับลมสลาตันส่วนปลายของพลังหยวนเชื่อมเข้าไปในห้องดึงดูดความสนใจของผู้คนให้หยุดมองคลื่นพลังที่ลอยอยู่กลางอากาศ นี่มัน หลินเซียวและคนอื่นๆกรูกันออกมา พอเห็นคลื่นพลังหยวนก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่ ท่านพ่อทำสำเร็จแล้ว ความตื่นเต้นและความปลาบปลื้มปรากฏบนทุกใบหน้าตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขาเก็บตัวเงียบๆในที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อเฝ้ารอให้หลินเจิ้นเทียนบรรลุไปอีกขั้น และเวลานั้นก็มาถึง ต่อไปนี้เราไม่ต้องกลัวตระกูลเหลยและเซี่ยอีกต่อไป สีหน้าของหลินเขินแดงก่ำกล่าวขึ้นด้วยความตื้นตันใจ หลินเซียวและหลินหม่างที่อยู่อีกด้านพยักหน้าเห็นด้วยเช่นกันตระกูลใดมีจอมยุทธระดับหยวนตันพวกเขาเหล่านั้นก็จะมีพละกำลังเหนือชั้นขึ้นไปอีกไม่เพียงในเมืองชิงหยาง ตระกูลหลินยังสามารถสร้างอิทธิพลในเมืองเหยียนได้อีกด้วย เพราะบางตระกูลในเมืองเหยียนยังไม่มีผู้ที่มีพลังระดับหยวนตันเลยด้วยซ้ำหลังจากที่เราจัดการตระกูลเหลยและเซี่ยแล้วตระกูลหลินของเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นที่นี่เพื่อต่อยอดไปยังเมืองเหยียนที่เมืองนั้นมียอดยุทธมากมายราวกับก้อนเมฆ สภาพแวดล้อมเช่นนั้นจะทำให้ตระกูลหลินเติบโตอย่างรวดเร็ว หลินเซียวยิ้มพลางกล่าวขึ้น เห็นด้วย หลินเขินและหลินมังเห็นด้วยกับความคิดนี้ในภูมิภาคเทียนตูเมืองเหยียนถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญ หากพวกเขาสามารถตั้งรกรากที่นั่นและเติบโตได้อำนาจของตระกูลหลินจะก้าวไปอย่างมิอาจหยุดยั้ง วับวับ ตอนที่หลินเซียวและคนอื่นๆกำลังพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นและรอคอยพลังหยวนก็เริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างคล้ายวงแหวนหมุนไปรอบสั่นไหวไปมาจนสุดท้ายกลายเป็นพายุหมุนพลังหยวน วูบบ ทันทีที่พลังหยวนรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนจู่ๆร่างร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากห้องทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพ่นลูกกลมๆที่มีลำแสงพร่างออกมาจากปากณศูนย์กลางของพายุพลังที่ขยายตัวเต็มที่ปรากฏลูกกลมๆใสสว่างลูกหนึ่งกำแพงพลังหยวนจำนวนมากก็ปะทุขึ้นในไม่กี่อึดใจพลังหยวนที่ว่าก็ถูกดูดเข้าไปในลูกกลมๆลูกนั้น เมื่อลำแสงของพลังหยวนสายสุดท้ายเบียดเข้าไปในลูกกลมๆได้ประกายแสงก็ส่องสว่างมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆพริบตาลูกแก้วสีขาวบริสุทธิ์ขนาดเท่าหัวแม่มือพลันปรากฏ นั่นคือหยวนตัน สายตาของหลินต้องจ้องไปที่ลูกแก้วขาวนั่นเขาสัมผัสได้ถึงพลังหยวนรุนแรงจากมัน ขุมพลังเช่นนี้ช่างแข็งแกร่งกว่าเทียนหยวนหลายเท่านัก สิ่งที่ได้เห็นคือพลังระดับหยวนตันแบบไม่ต้องสงสัยและนี่คือวิธีการกลั่นคลื่นพลังให้กลายเป็นลูกแก้วหยวนตันนั่นเอง หลินต้องรีตาลงพลังจิตของเขาสัมผัสได้ถึงดาวดวงเล็กๆบนลูกแก้วหยวนตันของหลินเจิ้นเทียน หยวนตันขั้น4ดาว แววตาหลินต้องส่องประกายวาบเมื่อหยวนตันถูกกลั่นออกมา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหยินหยางจากฟ้าดินที่ได้จากการซึมซับสะสมตั้งแต่ที่ผู้ฝึกอยู่ระดับตี้หยวนและเทียนหยวน จะเผยออกมาให้เห็น ลูกแก้วหยวนตันขั้นเดียวกันอาจจะมีคุณภาพต่างกันตามดาวที่ปรากฏและส่วนประกอบสำคัญที่สุดของคุณภาพหยวนตันก็คือพลังหยินหยางนั่นเอง คุณภาพของหยวนตันใช้ดาวทั้ง9เป็นหน่วยวัดหยวนตันที่หลินเจิ้นเทียนเพิ่งบรรลุคือหยวนตันขั้น4ดาวถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว เนื่องจากพลังหยินและหยางในช่วงแรกที่หลินเจิ้นเทียนดูดซับนั้นเป็นแค่พลังระดับธรรมดาที่มีอยู่ในธรรมชาติ หากเขาไม่ได้รับการดูดซับพลังอย่างพิเศษจำนวนมหาศาลจากถ้ำในเหมืองตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาคุณภาพของหยวนตันอย่างมากคงได้แค่2ดาวเท่านั้น ณ เวลานี้หลินเจิ้นเทียนที่มีพลังหยวนตัน4ดาว แม้แต่ตัวเขายังรู้สึกทั้งอึ้งทั้งปลาบปลื้ม หลินเจิ้นเทียนที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศเปิดปากกว้างกลืนหยวนตันเข้าสู่ร่างกายเขาพลิ้วตัวลงบนต้นไม้ใหญ่บางเบาราวกับขนนกผู้ฝึกระดับหยวนตันสามารถเหินตัวได้เพียงระยะสั้นๆแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นห่อเหินเดินอากาศ หลินเจิ้นเทียนหยุดอยู่บนต้นไม้ใหญ่ไม่เคลื่อนไหวอีกมีรัศมีแผ่ออกมาจากร่างอย่างน่าอัศจรรย์การหายใจแต่ละครั้งก็แฝงไว้ด้วยพลังหยวนไว้ด้วย การก้าวเข้าสู่ระดับหยวนตันถือเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งของการฝึกยุทธ ไม่คิดว่าจะมีอานุภาพถึงขั้นนี้สมกับเป็นพลังระดับหยวนตันจริงๆหลินเซียวและผู้คนรอบกายเฝ้ามองหลินเจิ้นเทียนด้วยความชื่นชมระดับหยวนตันเหนือชั้นกว่าระดับเทียนหยวนมากนัก พลังแข็งแกร่งยิ่งนัก นี่คือระดับหยวนตันสินะ สายตาหลินต้องส่องประกายแปลกๆจ้องหลินเจิ้นเทียนที่ยืนอยู่บนต้นไม้พลังจิตของหลินต้องสามารถสัมผัสพลังของชายชราได้อย่างแจ่มชัด ข้าอยากรู้นักว่าพลังจิตของข้าจะแข็งแกร่งพอจะต่อกรกับพลังระดับหยวนตันได้หรือไม่ หลินต้องเลียริมฝีปากพริบตาก็พุ่งตัวเข้าไปในป่าทึบ เขาต้องการจะทดสอบพลังจิตว่าไปได้ถึงขั้นไหนกับพลังผู้เป็นปู่ ยอดบนสุดของต้นไม้หลินเจิ้นเทียนมองลงมายังดงต้นไม้เหล็กรับรู้ถึงพละกำลังที่เพิ่มพูนขึ้นมากกว่าแต่ก่อนรอยยิ้มแห่งความปลาบปลื้มขยายเต็มหน้า ไอ้พวกตระกูลเหลยตระกูลหลินของข้าอดทนมานานแล้วถึงเวลาพวกแกชดใช้เสียที หลินเจิ้นเทียนกำหมัดแน่นขณะมองไปยังเมืองชิงหยางพึมพำขึ้น ปัง เสียงดังก้องขึ้นขณะหลินเจิ้นเทียนกำลังจะโผล่จากต้นไม้สีหน้าชายชราแปรเปลี่ยนทันทีเขารับรู้ได้ถึงพลังแข็งแกร่งอันไร้ตัวตนที่พุ่งลงมาจากฟ้าก่อนจะวิ่งตรงมายังเขา พลังจิต พวกฝูซือหรือ พลังจิตนี้ทำให้สีหน้าของหลินเจิ้นเทียนเคร่งครึมเขาถอยหลังปล่อยหมัดที่มีพลังหยวนแรงกล้าออกไปอากาศรอบกายถูกบีบจนเกิดเสียงระเบิดแหลมสูงดังต่อเนื่อง ตุ้ม หลินเจิ้นเทียนชกใส่อากาศเบื้องหน้าอย่างแรงเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวพลังหยวนถูกขวางไว้ด้วยวัตถุล่องหนไร้รูปร่าง จากนั้นก็เริ่มแตกออก หลังจากปะทะกัน ตุ้มตุ้ม หลินเจิ้นเทียนถอยหลังไปเรื่อยๆบนกิ่งไม้ส่งคลื่นพลังหยวนซัดอย่างต่อเนื่องบนอากาศ จน ในที่สุดพลังโจมตีของอีกฝ่ายก็แตกซ่านออกจากกัน อีกด้านหลินเซียวและคนอื่นๆรีบดึงสติกลับมาสีหน้าเปลี่ยนเป็นจริงจังมีศัตรูที่เก่งกาจซ่อนตัวอยู่ในดงต้นไม้เหล็กด้วยหรือ ระวังตัวค้นดงต้นไม้เหล็กให้ทั่ว หลินเซียวประกาศด้วยน้ำเสียงดุดันพร้อมสีหน้าเคร่งครึมเมื่อได้ยินคำสั่งเหล่ายอดฝีมือก็แยกตัวค้นหาผู้ต้องสงสัยทันที นี่คือพลังจิตอย่างแน่นอน ข้าเกรงว่าพวกที่แอบซุ่มโจมตีเราจะเป็นพวกจอมเวท หลินเขินพูดด้วยสีหน้าย่ำแย่ เขามองไปยังหลินเจิ้นเทียนที่ยังสู้กับพายุพลังจิตเบื้องหน้าหลินเซียวและหลินหม่างจ้องพี่ชายตาเขม็งตระกูลหลินไปสร้างศัตรูกับพวกจอมเวทเมื่อไรกัน หรือมันจะถูกส่งมาจากตระกูลเหลย ตุ้มตุ้ม ร่างของหลินเจิ้นเทียนร่วงลงมาจากกลางอากาศ หลังจากปล่อยหมัดไปหลายชุดเขาจ้องไปที่ความว่างเปล่าเบื้องหน้าสีหน้าเคร่งเครียดแต่แล้วพลังจิตปริศนาก็หยุดโจมตีจากการปะทะกันเมื่อครู่ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะเป็นฝูซือขั้นหนึ่งหรือไม่ก็สอง หากฝ่ายนั้นปล่อยพลังเต็มที่ไม่แน่ว่าใครจะเป็นคนชนะ สหายข้าอยากรู้ว่าท่านมาจากไหนกัน หากตระกูลหลินล้ำเส้นท่านก็ขอให้บอกเราชายแก่คนนี้จะขอโทษเอง บนพื้นหลินเจิ้นเทียนกุมมือเข้าด้วยกันอย่างนอบน้อมและกล่าวด้วยเสียงดังฟังชัด ถึง แม้พลังจิตนี้จะโจมตีเขาก่อนแต่หลินเจิ้นเทียนรู้ว่าการต่อสู้ไม่ได้โหดเหี้ยมและไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายกัน ดูเหมือนว่าคนผู้นี้ไม่มีความเกลียดชังหรือโกรธแค้นตระกูลหลิน แม้แต่น้อย เสียงหัวหน้าตระกูลดังก้องขึ้น ทว่ากลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆไม่นานพลังจิตก็วับหายไปราวกับว่าไม่เคยปรากฏเมื่อเห็นว่าไม่มีการตอบรับหลินเจิ้นเทียนก็ได้แต่ถอนหายใจพลางส่ายหน้า ระหว่างที่หลินเจิ้นเทียนและทุกคนเป็นกังวลใจอยู่นั้นเด็กหนุ่มที่นั่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ท่ามกลางป่าทึบก็ลืมตาขึ้น แม้สีหน้าของเขาจะซีดขาวไปบ้างแต่แววตาตื้นตันใจก็ฉายชัดออกมา หลินต้งไม่คาดคิดมาก่อนว่าพลังจิตของเขาจะแข็งแกร่งถึงขั้นนี้แล้ว ตอนที่ 90 เสี่ยวหยวนตัน ท่านพ่อเกิดอะไรขึ้นขอรับ เมื่อเห็นหลินเจิ้นเทียนปลอดภัยหลินเซียวและคนอื่นๆรีบกรูกันเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง ข้าไม่รู้เหมือนกัน หลินเจิ้นเทียนเลิกคิ้วขึ้นพลางส่ายหน้ากล่าวต่อ ผู้ที่จู่โจมข้าเมื่อครู่คือฝูซือขั้นหนึ่งหรือไม่ก็ขั้นสอง หลังจากได้ยินคำตอบที่พวกเขาคาดเดาไว้ก่อนหน้าหลินเซียวและคนอื่นก็ยังไม่หายกังวลอยู่ดีถามต่อว่า เป็นฝูซือที่ถูกส่งมาจากตระกูลเหลยหรือไม่ หลินเจิ้นเทียนเงียบไปสักพักก่อนจะตอบว่า ไม่น่าใช่พลังจิตนั่นแข็งแกร่งมาก แต่ก็ไม่ได้มาเพื่อเล่นงานเหมือนอยากจะทำความรู้จักเสียมากกว่าถ้าคนผู้นี้ถูกส่งมาจากตระกูลเหลยจริง มันคงไม่ทำเพียงเท่านี้ เป็นไปได้ไหมที่มันจะซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆดงต้นไม้เหล็ก หลินเซียวถามอย่างข้องใจ อาจจะเป็นไปได้ หลินเจิ้นเทียนพยักหน้าแล้วเขาก็นึกถึงพลังจิตที่แอบมาสอดส่องวันนั้นเขาคุ้นมากๆ อย่างไรซะพลังจิตวันนั้นกับการโจมตีวันนี้ช่างแตกต่างกันสิ้นเชิงไม่แน่ว่าจะใช่คนเดียวกัน หลินเจิ้นเทียนออกคำสั่ง ระหว่างนี้ให้ส่งคนไปสอดส่องบริเวณใกล้ๆดงต้นไม้เหล็ก ถ้าพบใครต้องสงสัยอย่าเพิ่งทำร้ายเขา หากฝ่ายนั้นแค่อยากมาสอดแนม บางทีอาจจะชวนเขาเข้าร่วมกับตระกูลหลินของเรา รับทราบ หลินเซียวและคนอื่นๆพยักหน้ารับคำสั่ง หากอีกฝ่ายเป็นฝูซือจริงๆ และก็อาจจะเป็นตัวช่วยสำคัญของตระกูลหลินได้ ระหว่างที่หลินเจิ้นเทียนหลินเซียวและคนอื่นๆกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเงาสีแดงเพลิงก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วปลายเท้าของหลินต้องแตะลงบนหลังพยัคฆ์เพลิง จากนั้นก็กระโดดลงมาตรงหน้าหลินเจิ้นเทียนเอ่ยถามขึ้นอย่างปลื้มใจ ท่านปู่ท่านบรรลุแล้วหรือ ฮ่าฮ่าใช่แล้ว คราวนี้สามารถก้าวเข้าสู่พลังระดับหยวนตันได้ต้องขอบใจเจ้านะเด็กน้อย พอเห็นหลินต้งหลินเจิ้นเทียนก็ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนและพยักหน้าเบาๆ ต่อไปนี้ตระกูลหลินของเราก็มีจอมยุทธระดับหยวนตันคนแรกแล้ว หลินต้งเองรู้สึกตื่นเต้นมาก เขารู้ดีว่าพลังระดับหยวนตันสำคัญมากแค่ไหนสำหรับตระกูลหลิน โอ้ข้ายังไม่ถือว่าเป็นจอมยุทธหยวนตันอย่างแท้จริงหรอกมากสุดก็เป็นขั้นเสี่ยวหยวนตันเท่านั้น หลินเจิ้นเทียนหัวเราะ ผายมือออกไปและกล่าวขึ้น เสี่ยวหยวนตัน หลินต้องถึงกับงุนงง ถ้าจะให้ถูกต้องต้องอธิบายเช่นนี้ในระดับหยวนตันนั้นแบ่งไปอีก3ขั้นย่อยขั้นแรกคือขั้นที่ข้าเพิ่งบรรลุเรียกว่าเสี่ยวหยวนตันขั้นกลางเรียกว่าเสี่ยวหยวนหมานและขั้นสุดท้ายก็คือ ต้าหยวนหมาน หลินเจิ้นเทียนบอกหลานชายด้วยรอยยิ้ม แต่ก่อนพลังระดับหยวนตันดูห่างไกลเกินเอื้อมคงเป็นเรื่องธรรมดา หากหลินต้องจะไม่รู้เกี่ยวกับความต่างของกำลังภายในชั้นสูงเหล่านี้ หลินต้องรู้สึกทึ่งไม่คาดคิดมาก่อนว่าระดับหยวนตันจะมีลำดับที่ละเอียดซับซ้อนขนาดนี้ แล้วระดับต่อไปจากหยวนตันล่ะขอรับ หลินต้องถามอย่างอยากรู้อยากเห็น เจ้าเคยได้ยินเพลงพวกนี้ไหม เส้นทางการฝึกฝนด้วยตนเองต้องมีดูดซับหยินหยางแย่งพลังระดับเจ้าว่าหมุนวนไปสู่ระดับเนี่ยผานและสุดท้ายควบคุมการเกิดและตายในระดับเซินสือนี่คือระดับทั้งหมดในการฝึกฝน หลินเจิ้นเทียนอมยิ้มแล้วอธิบายต่อ ดูดซับหยินหยางก็คือการสะสมคลื่นหยินและหยางระหว่างที่ผู้ฝึกยังเป็นต้นอ่อนมีกำลังภายในเพียงระดับตี้หยวนไปจนถึงเทียนหยวนเมื่อผสมผสานหยินหยางเข้าด้วยกัน จากนั้นก็จะสามารถกลั่นเป็นพลังระดับหยวนตันได้ต่อจากกำลังภายในระดับหยวนตันผู้ฝึกก็จะเริ่มเข้าสู่ระดับขุมพลังเจ้าซึ่งจะแบ่งออกเป็น3ขั้นอีกเช่นกันมีชื่อเรียกว่า เจ้าฉิงเจ้าชี่เจ้าว่า ขุมพลังเจ้าสามขั้นเจ้าฉิงเจ้าชี่เจ้าว่า ขุมพลังเจ้านั้นยิ่งใหญ่มาก ผู้ที่มีพลังระดับนี้จะสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ไร้ลักษณ์ให้จับต้องได้ทั้งยังสร้างสิ่งของออกมาตามที่ใจคิดก็ยังได้ทั้งหมดเรียกรวมกันว่าขุมพลังเจ้าทั้งสาม ครั้นหลินเจิ้นเทียนที่เอ่ยถึงกำลังภายในดังกล่าวก็มีสีหน้าเลื่อมใสอย่างชัดเจน แม้วันนี้เขาจะก้าวเข้าสู่ระดับหยวนตันแล้วแต่ก็ยังอีกยาวไกลกว่าจะไปถึงระดับเจ้า ผู้ใดที่ก้าวเข้าผ่านสามขั้นของขุมพลังเจ้าได้คนผู้นั้นถึงจะถูกเรียกว่าเป็นจอมยุทธระดับสูงแห่งแคว้นต้าเหยียน ผู้นำตระกูลหลินสาขาใหญ่คนปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นเจ้าว่าเขาที่ไปถึงระดับนั้นได้ ก็ไม่มีใครในใต้ล่ากล้าต่อกรแล้ว หลินเจิ้นเทียนถอนหายใจเบาๆหลังจากพูดจบ หลินต้องมองท่านปู่ตัวเขาเองก็ได้แต่เลียริมฝีปากหัวใจเต้นรัวจุดมุ่งหมายต่อไปคงไม่ใช่แค่ระดับหยวนตันอีกแล้ว ส่วนกำลังภายในระดับเนี่ยผานนั้นช่างลึกล้ำเกินกว่าข้าจะเข้าใจได้ หลินต้องพยักหน้าเงียบๆจดจำทุกรายละเอียดฝังลึกในใจ คือท่านพ่อช่างถ่อมตัวถึงจะเป็นแค่ระดับเสี่ยวหยวนตัน ทว่าท่านก็สามารถก้าวเข้ามาได้สำเร็จตอนนี้กระทั่งในเมืองเหยียนก็ถือว่าท่านอยู่ในระดับสูง อีกด้านหนึ่งหลินเซียวและพรรคพวกภาคพากันหัวเราะอย่างชุ่มชื่นใจ หลินเจิ้นเทียนยิ้มก่อนจะตอบกลับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อได้ยินคำถามสีหน้าดีใจของหลินเซียวและทุกคนก็จางลงลังเลอยู่สักพักก็เล่าเหตุการณ์ที่ตระกูลเหลยและเซี่ยวางแผนจะจับตัวผู้หญิงและเด็กๆตระกูลหลินไปรวมทั้งสถานการณ์ประหลาด ในตอนนี้ด้วย หึ ไอ้พวกตระกูลเหลยประกาศตัวเป็นศัตรูกับตระกูลเราอย่างชัดเจน พอฟังรายงานจากหลินเซียวสีหน้าของหลินเจิ้นเทียนก็ครึ้มลง หลินเซียวพยักหน้าเห็นด้วยในอดีตตระกูลหลินได้แต่ปิดปากเงียบมาตลอด แม้ว่าตระกูลเหลยจะกดขี่ข่มเหงกันสารพัดก็ไม่ได้แสดงออกมากนัก ทว่าตั้งแต่ตระกูลหลินได้ครอบครองดงต้นไม้เหล็กและสร้างเหมืองแร่หินหยางหยวนขึ้นตระกูลเหลยก็มองว่าตระกูลหลินเป็นศัตรู หากมีโอกาสพวกเขาคงกำจัดตระกูลหลินจนสิ้นซาก ท่านพ่อ เราจะทำอย่างไรต่อไปดี หลินเคินเอ่ยถาม ตอนนี้หลินเจิ้นเทียนบรรลุขั้นแรกของหยวนตันจิ้งแล้วในเมืองชิงหยางคงไม่มีผู้ใดจะสามารถเอาชนะเขาได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องกังวลเรื่องตระกูลเหลยและเซี่ยจะร่วมมือกันอีกต่อไป ส่งคนไปสอดแนมทุกๆการเคลื่อนไหวของพวกมัน รวมทั้งส่งข่าวให้สำนักดาบคลั่งด้วย เมื่อเวลาของเรามาถึงคงจะเป็นการดีถ้าเราได้รับความร่วมมือจากสหายบ้าง หลินเจิ้นเทียนกล่าว หลังจากเจรจาขอความร่วมมือสำเร็จเราจะรวมตัวกันกำจัดตระกูลเหลยให้สิ้นซาก หลินเจิ้นเทียนพูดขึ้นพร้อมกับแววตาเย็นเยือก หลังจากนิ่งเงียบมานาน ในที่สุดก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะเอาคืนเสียที รับทราบ หลินเซียวและคนอื่นๆพยักหน้ารับคำสั่งช่วงนี้พวกเขาได้แต่อดทนอดกลั้นมาตลอดพยายามไม่สนใจคำล่ำลือของคนภายนอกแต่ภายในใจพวกเขาก็รู้สึกอึดอัดยิ่งไปกว่านั้น อุบายของตระกูลเหลยและเซี่ยที่ผ่านมาทำให้ความแค้นพอกพูนในใจของพวกเขามานานพอรับรู้ถึงความฮึกเหิมของทุกคนหลินเจิ้นเทียนก็หัวเราะเบาๆแววตาเป็นประกาย เหลยเป้า ในเมื่อเจ้าอยากจะลองดีกับตระกูลหลิน ข้าจะให้เจ้ารู้รสชาติ ตั้งแต่หลินเจิ้นเทียนบรรลุขั้นเสี่ยวหยวนตัน การรักษาความปลอดภัยของดงต้นไม้เหล็กก็ลดลงคนตระกูลหลินไม่เก็บตัวอีกต่อไปมิหนำซ้ำยังส่งคนไปเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของตระกูลเหลยและเซี่ยอีกด้วย จากการสั่งการเร่งด่วนของหลินเจิ้นเทียนคนตระกูลหลินก็รีบติดต่อเพื่อขอเจรจาไปที่สำนักดาบคลั่งความสัมพันธ์ของทั้งสองสนิทสนมกัน เพราะ การกระทำของตระกูลเหลยและเซี่ยในอดีต ดังนั้น หลังจากทราบเรื่องที่ตระกูลหลินจะขอความร่วมมือสำนักดาบคลั่งไม่ปฏิเสธ ทว่ากลับเกิดอาการลังเลใจเล็กน้อยไม่มีใครอยากจะประกาศตัวเป็นศัตรูกับสองขั้วอำนาจเก่าของเมืองถึงจะเกลียดขนาดไหนทั้งตระกูลเหลยและเซี่ยก็ยังแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามความลังเลใจได้หายวับไปกับอากาศเมื่อคนในสำนักดาบคลั่งรู้ว่าหลินเจิ้นเทียนบรรลุขั้นหยวนตันแล้วการให้ความร่วมมือจึงไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป สำนักดาบคลั่งรู้ดีว่าครั้งนี้วรยุทธ์ของหลินเจิ้นเทียนไม่ใช่เล่นๆทันทีที่ทั้งสองฝ่ายเจรจากันสำเร็จ2วันถัดมาการเชื้อเชิญจากตระกูลเหลยและเซี่ยก็มาถึงดงต้นไม้เหล็ก หลังจากรอคอยมา2 เดือน ในที่สุดตระกูลเหลยและเซี่ยก็เคลื่อนไหว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา